สวัสดีครับ วันนี้ผมดีดีดอนใจพวงก็ได้มา ชมไร่ ของท่านมารู้จักกับเจ้าของไร่กันดีกว่าเนาะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ไอ ผมชื่อธนพล
ครับธนพล
อยู่อยู่นี่ไป
ปลูกสะเดาเนาะ
โป่งสะเดา
สวนเรา
เออมาทำสวนอยู่โป่งสะเดา
อ๋อครับ
บ้านอยู่ปราจีน
อือหือ
แต่มาทำสวนอยู่โป่งสะเดา
เอาโสมแดงมาฉีดกับอะไรพี่
เอาโสมแดงมาฉีดกับมะนาว
แล้วดูที่มันทำเป็นยังไงบ้าง
ทีแรกก็ไม่มีลูกเท่าไหร่
อืม
พอฉีดแล้วก็
มีดอกมีลูก
มีดอกมีลูกมีมีหลายชั้น
อืมหลายชั้น
อ่ามีหลายชั้นขึ้นมา
หลายชั้นจริงๆนะทั้งดอกบานดอกตูมทั้งลูกน้อยเลยเนาะ
อ่าทั้งมีทั้งลูกมีทั้งดอกเริ่มออกใหม่เลย
นี่นี่นี่คุณ
อืม
มะนาวครบปีพอดี
มะนาวพันธุ์อะไรพี่
มะนาวพวงอันนี้มะนาวเกษตร
อืมมะนาวพวงไหนไหนเป็นพวงจริงไหมเดี๋ยวดูก่อน
ทำมะนาวเกษตร
ไหนกล้องกล้องดูที่
ไหนไหนไหน
โอ้โห
ไหนท่าน
นี่นะครับ
เป็น
นี่เหรอ
อืม
จริง
อ
เนี่ยเป็นพวงนะ
พวง
ืม
มะนาวเกษตร
มะนาว
มีพวงเล็กด้วยค่ะดูสิน่ะ
อ่า
อืม
อ่ะอย่างนี้นะพี่ขอถามหน่อย พี่ใช้โสมแดงตัวไหนบ้าง
ใช้โสมแดงกับตัวนี้ใช้สามอย่างปุ๋ยด้วย
ทำอย่างตัวไหนบ้างไหนไหนดูที่ตัวไหนไอ้ไม่รู้อยู่ไหน
อ่าก็มีปุ๋ยด้วย
อ๋อ ครับเอาไปดูไปดูไปดูกันไปดูไปดู
มามามาต้นนี้มาดูต้นนี้
มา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  อ๋อนี่นะครับ
ใช้สามอย่างรวมกัน
ไปลงกันนี่ครับลงกันนี้
ใช้สามอย่างรวมกัน
ใช้ยังไงพี่ใช้ยังไง
ก็ใช้อันนี้ หนึ่งฝานี้หนึ่งฝาอันนี้หนึ่งช้อนอย่าง
ต่อน้ำ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
ครับ
อ๋อเอาได้ไปดูดูพี่พาไปดูที่
หนักจะลากดินเลย
พาไปดูเฮ้ยอย่าอย่าไปอย่าไปหมูอย่าไปหมูนะเดี๋ยวมันหล่นหมดแล้ว โอ้โห
เห็นไหม
นี่นี่กล้องกล้องแพงมาหน่อย
ดกไหมต้นนี้ดกเห็นไหมดก
โอ้โห
แล้วก็ออกใหม่เนี่ยเห็นไหม
ต้องเอาไม้มาค้ำแล้วได้เนี่ย
ท่านใดก็จำเริญค่ะ
นี่นี่นี่ลูกลูกนี้
อืม
ลูกนี้เต่งสวยเลยมากจุ่มฉีดินเลย
รู้สึกดกดกดีดกดีฉีดได้
ฉีดโสมแดงกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ฉีดโสมแดงไปสามครั้ง
สามครั้งโอ้ได้ดกขนาดนี้ก่อนฉีดโสมแดงเป็นลูกอย่างนี้ไหม
สองครั้ง
ตอนก่อนฉีดไม่มีลูก
อืม
ดูเหมือนจะห้ารุ่นเลยนะเนี่ย
และอันนี้พันธุ์อะไร
อ่า
ต้นเนี้ย
พี่พันธุ์อะไร
อันนี้มะนาวเกษตรเขาเรียกมะนาวเกษตร
มีทั้งเต่ง
มะนาวเกษตร
ใช่
ที่เม็ดน้อยๆน่ะเหรอ
ไม่มีเม็ดอันนี้ไม่มีเม็ดเลย
อ๋อไม่มีเม็ดมะนาวไร้เม็ด
มะนาวไร้เม็ดเลยอันนี้
คล้ายๆเขาเอาเอาไปแต่งกับขอบแก้วที่สวยๆตามนี้นะคะ
อืม
อันนี้อันนี้เขาจะส่งโรงงานพวกทำมาม่า
อื
อ๋อ
อืม
อืมโรงงานมา
ม
ที่มันติดลูก
ม่าเขารับซื้อ
เฮียคะขออนุญาตที่มันติดลูกเยอะๆเนี่ยเป็นพวงเป็นพวงเนี่ย เฮียมั่นใจ แค่ไหนว่ามันเป็นเพราะที่เฮียถือเนี่ย
ผมก็ว่ามันเป็นเพราะโสมแดงที่ใช้เนี่ยมัน
อื
นะ
ถึงติดขนาดนี้
ม
ก่อนทีแรกไม่ได้ใช้มันไม่ยอมมีลูก
ปลูกนานแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ปลูกมาครบปีแล้ว
เพราะปีมันไม่ยอมออกลูก
มันไม่ยอมออกลูกเนี่ยพอพอฉีดได้สามครั้งมันมัน
น้ำยาใหญ่
มีลูกเออฉีดรุ่นแรก
มันติดดอกอ่า อ่าฮะ
พอรุ่นสองฉีดใหม่มันก็ออกอีกแล้วมันก็แตกยอด
ค่ะ
แตกยอดอีก
อืม
ออกมาอีก อืมก็มีหลายชั้นชั้นไปเลยทีนี้
มันไม่ยอมออกหยุดเลยใช่ไหม
มันไม่ยอมหยุดเลยเนี่ยมันไม่ยอมหยุด
อืม
สุดยอด
อย่างนี้พี่ให้คะแนนกับโสมแดงยังไงดี
ก็น่าจะให้เต็มร้อยอะนะ
อื
ยอดค่ะ
ม
เพราะมันมันเห็นผล
เอาอย่างนี้แล้วกัน
มันเห็นผล
ขอให้ พี่ฝากบอกคนที่ดูคลิป อยู่ตอนเนี้ย ว่า คนที่ไม่เคยใช้นะแล้วฝากบอกกับคนที่ยังไม่เคยใช้เลย
ก็ก็คนที่ไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูนะ อืม ลองใช้ดู แล้วก็มันก็จะเห็นผลดี
อ่า อืม
ลองใช้ดู ทีแรกผมไม่ได้ใช้ก็พอมา พอมาเริ่มใช้ ก็เนี่ยยาซื้อมาลังหนึ่งยังไม่หมดเลย
อ่าครับคุ้มคุ้มไหม
เพิ่ง อ่า เพิ่งฉีดได้ เนี่ยทำไว้แปดไร่
อืม
ซื้อมาลังหนึ่งก็ฉีดไปสามรอบแล้วยังยัง
นี่คือแปดไร่
อ่าเนี่ยแปดไร่
สองขวดยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดสองขวดเลย
ลังลังเท่าไหร่คะขอโทษลังเท่าไหร่คะ
ในราคาผมจำไม่ได้
จำไม่ได้ละสี่พันสอง
เพราะว่าว่ารวมเพราะว่ารวมเพราะว่ารวม
สี่สี่พันสองพร้อม
เออมัน
ครับสี่
ส่งเนาะ
มันรวมทุกอย่างไง
พันสองเพราะว่ารวมรวมทุกอย่าง
ค่ะ
รวมไอ้นี้ด้วย
ได้สามอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับสามอย่างเลย
สามอย่างซื้อมาลังหนึ่ง
อือหือสุดยอดค่ะ
ลองซื้อมาลังหนึ่ง
ค่ะ
ครับครับพี่ขอบคุณมั้งครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ